ว้าว
อุ้ยเราต้องเช่ารีสอร์ทแล้ว
โอ้ยถึงหน้าวัดแล้วคร
มันถึงจะสับาย
บ
มาแล้วนะจ๊ะถึงแล้ว
ถึงนะ โอ้ยสาธุเลยครับนะสาธุ
ใช่
โอ้ยสาธุเลยครับ ครับ วันนี้ก็มาถึงวัดแล้วครับ อ้าวนะ คณะแสวงบุญครับ
กระเป๋าเขาอยู่ในรถเหรียญเขาเต็มอยู่
ก็บ่เอามาเนาะ
ไม่ได้เอาแล้ว เออเขาเองคือกันแต่ก็ต้องยิ่งขาหน่อยก็ให้ยิง ยิงเราแบบขาใหญ่เนาะ
เออแล้วก็ไปหยิบของเพื่อนมาใส่ เฉยเลย
ไปหยิบของใหญ่มาใส่
อะไร
นะครับ นะครับคุณท่านก็ไต่ตรองพิจารณาดูก่อนนะครับถ้าแก่วัดสามารถไม่ได้แก่ตัววิหารศาลาไม่สามารถมีให้ความสุขนะครับทุกคนอยากมีอยากได้อยากทำอยากขออยาก
สาธุ
การให้ของเราไม่ยาก นะครับ ท่านจะบริจาคช่วยโลกก่อน ท่านจะบริจาคโลกความแก่โรคภัยบุญของท่านต้องเป็นโลกแก่ก่อน ที่ท่านจะรักคนอื่นท่านต้องรักตัวเองก่อน นะครับเหมือนตอนนี้ท่านเดินทางมา ท่านสร้างวัดท่านก็เอาวัดกลับบ้านไม่ได้ ท่านสร้างศาลาท่านเอาศาลากลับบ้านไม่ได้ นะครับแม่จ๋าจะร่วมบุญทอดกฐินก็เชิญนะแม่นะ นะครับเขียนชื่อเขียนนามสกุลนะครับร่วมบุญในการทอดกฐินสามัคคี ปีละหนึ่งครั้งนะครับรับเหรียญหลวงปู่ทรงที่ระลึกกัน เราทำด้วยกองกายแก่กองสังขารแรกกองทำงานไม่ไหว วันนี้ท่านมีเจตนาศรัทธาก็ทำด้วยใจ
สาธุ
เราทำการ